หลักสูตรอนุปริญญาสาขาการศึกษาปฐมวัยนะคะ ก็จะเป็นหลักสูตรที่ตอบสนองความต้องการของผู้ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กปฐมวัยค่ะสำหรับสาขาการศึกษาปฐมวัยจะเรียนอย่างไรบ้างนั้นเราไปฟังกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐชาวานอ นักศึกษาสาขาการศึกษาปฐมวัย ก่อนที่ดิฉันจะเข้ามาเรียนที่นี่นะคะ ดิฉันได้คิดว่าครูปฐมวัยเป็นอาชีพที่เรียบง่ายสบายมากๆ แต่เมื่อดิฉันได้เข้ามาศึกษาที่นี่แล้ว ความคิดดิฉันเปลี่ยนไปทันทีค่ะ ดิฉันได้ค้นพบว่าเด็กปฐมวัยนะคะ เป็นอายุที่สำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าเด็กปฐมวัยจะมีการพัฒนาที่รวดเร็วที่สุดนะคะ เด็กต้องมีการพัฒนาให้ครบทั้ง 4 ด้าน พร้อมๆไปกับกิจกรรมที่เด็กเล่น นั่นก็คือการบูรณาการให้ครบทั้ง 4 ด้านนะคะ ด้านร่างกาย สติปัญญา ด้านอารมณ์จิตใจ แล้วก็ด้านสังคมนะคะ เมื่อเข้ามาเรียนที่นี่นะคะ ก็จะมีวิชาความเป็นครู วิชาการอบรมเลี้ยงดู แล้วก็วิชาพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ ก็จะมีวิชาต่างๆ ที่เกี่ยวกับการศึกษาปฐมวัยนะคะสำหรับท่านใดนักศึกษาท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจที่อยากจะเข้าด้านการศึกษาปฐมวัยนะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ท่านได้รับความรู้ไปเต็มๆเลยค่ะ
ทั้งนี้นะคะการศึกษาปฐมวัยของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะคะ ก็จะมุ่งผลิตครูปฐมวัยให้มีความรู้ มีทักษะและก็มีคุณธรรมนะคะ เพื่อให้สามารถพัฒนาเด็กปฐมวัยได้ค่ะ